ครับขอเรียนเชิญอาจารย์ ทันตแพทย์ศิริชัยชูประวัติครับขอเรียนเชิญอาจารย์
ท่านผู้ดำเนินการอภิปราย ท่านวิทยากร ท่านผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพครับ ผมขอก่อนที่จะไปลงลึกถึงรายละเอียดของข้อตกลง เอ็ม อาร์ เอ ครับ โอกาสและความท้าทายของทันตแพทย์ ผม ผมอยากจะ เรียนท่านที่ประชุมอย่างนี้นะครับ ว่าจะขอแนะนำให้รู้จักทันตแพทย์ก่อน ต้องขออภัยด้วยไม่ใช่ครับไม่เอา อาจารย์ครับ ต้องขออภัยท่าน ผู้เข้าร่วมประชุมที่เป็นทันตแพทย์นะครับ ถ้าจะ เอาเรื่อง ส่วนส่วนของท่านมาเล่าสู่คนอื่นฟัง แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงนะว่าวิชาชีพทันตกรรมเราอาจจะ ค่อนข้างผิดตัวไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ ผมได้ประสบกับตัวเองนะ คือแม้แต่ คนระดับอธิการบดีมหาวิทยาลัย แห่งหนึ่งนะ ก็ เคยไปนั่งร่วมฟังบรรยาย เรื่องของทางทันตกรรมในการรักษาทางทันตกรรมด้วยกัน ปรากฏว่าท่านตกแปลกใจฮะว่าเอ๊ะทันตแพทย์เรียนเอ็กซเรย์ด้วยเหรอ ครับ ก็ ก่อนที่จะไปพูดถึงโอกาสหรืออื่นๆนะครับ ก็อยากจะ เชิญชวนนะว่าให้มารู้จักทันตแพทย์นะครับ ปัจจุบันนี้เรามี คณะทันตแพทย์ที่ทันตแพทยสภายอมรับแล้ว ยอมรับในหลักสูตรและสถาบันเนี่ยเก้าแห่งครับ ผลิตทันตแพทย์ได้ปีหนึ่ง เจ็ดร้อยคนขึ้นนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบคนครับ ก็ มีทันตแพทย์อยู่ในประเทศไทยนะขณะนี้ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน คนครับ ในจำนวนนี้ก็ครึ่งหนึ่งก็รับราชการครับ ครึ่งหนึ่งใน ส่วนที่รับราชการเนี่ยก็ตีซะว่าประมาณ สี่พัน กว่าคนนะครับ ก็อยู่กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งก็คืออยู่ในส่วนภูมิภาคแล้วครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาลจังหวัด โรงพยาบาลอำเภออะไรครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นนะครับ การกระจาย ทันตแพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลอำเภอก็ ถึงจะเป็นโรงพยาบาลอำเภอเล็กๆนี่ก็สองคนอยู่สองคนขึ้นไปครับ โรงพยาบาลอำเภอบางแห่งนี่อยู่ถึงห้าหรือเจ็ดคนก็มีครับ ถ้าถามว่ายังพอเพียงหรือยังยังขาดแคลนอีกไหม ก็ตีซะว่ายังขาดแคลนนะครับ ยังไม่เพียงพอจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขก็ยังต้องการทันตแพทย์ที่จะอยู่ในส่วนภูมิภาคอีก และหรือ คิดง่ายๆก็ได้นะครับว่าแม้แต่ในกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยมีสัดส่วนทันตแพทย์ต่อประชากรก็หนึ่งต่อพันนะประมาณหนึ่งต่อพันนะแต่ท่านก็แต่เนื่องจากว่างานของทันตกรรมเนี่ยเป็นงานหัตถการที่ต้องต้องทำ ด้วยมือแล้วก็ใช้เวลาก็เฉลี่ยแล้ว เคสหนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะเพราะฉะนั้นท่านที่มีประสบการณ์ไปทำฟันอ่ะก็คงจะ ประสบ รับรู้ด้วยตนเองนะคือถ้าเผื่อจะไปหาหมอฟันแม้แต่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย สัดส่วนทันตแพทย์ต่อประชากรหนึ่งต่อพันนะก็บางที walk in ก็ไม่ได้ฮะยังต้องมีนัดครับก็อันนี้คือสถานการณ์ของของ ทันตแพทย์ไทยนะครับ แล้วก็อยากจะให้ดูภาพครับ ครับ ครับ ในจำนวนทันตแพทย์ ครึ่งหนึ่งที่ที่เป็น ทำส่วนตัวอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นทำคลินิกนะส่วนน้อยนะครับที่จะอยู่ในโรงพยาบาลอย่างที่อาจารย์ประภาได้บอกแล้วส่วนใหญ่เราจะทำคลินิกนะแต่คลินิกทันตกรรมเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับไม่ใช่คลินิกที่มีรูปลักษณ์เป็นร้านตัดผมหรือเตียงเป็นเก้าอี้เป็น ทรงเก้าอี้ตัดผมอย่างแต่ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะต้องบอกว่าเป็นเตียงขอโทษนะครับเรียนท่านแพทย์ทุกท่านด้วยรูปนี้ก็ได้รับการรูปทั้งหมดที่ผมใช้นะก็ได้รับการเอื้อเฟื้อจากอาจารย์อัชราอาจารย์แสวงและก็คุณอนุชานะท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับรูปพวกนี้ที่ผมจะมาแสดงเพราะว่าวิชาชีพเราเคร่งครัดมากในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะเดี๋ยวจะจะเลยไปทำความเดือดร้อนให้ท่าน ครับนี่ก็รูปนะครับคลินิกต่างๆครับเนี่ยรูปลักษณ์ครับ ครับก็อย่างที่บอกแล้วนะครับเครื่องมือครับที่เราใช้อยู่ครับก็เนี่ยครับมีหลากหลายเรียกว่าแทบแทบจะทุกประเทศหรือประเทศในโลกนี้ที่มีการผลิต ยูนิทำฟันนะฮะมีหมดบราซิลยังใช้เลยนะ ก็อยู่กระจายอยู่ตามคลินิกต่างๆของทันตกรรมนะครับในประเทศไทยและต่างประเทศครับเครื่องเอ็กซเรย์ครับก็จะมีทั้งเอ็กซเรย์ใบหน้าและกะโหลกศีรษะรูปแบบต่างๆครับ ครับ นะครับ ครับวัสดุครับวัสดุก็ เราผลิตเองไม่ได้หมดนะครับนำเข้าหมด <laughs> ก็ใช้ทั้งหมดนะครับที่ เป็นที่ยอมรับกันในระดับโลกครับซึ่งไม่ก็มีเนี่ยครับตามแสดงให้ดูครับวัสดุ ต่างประเทศ ใช้อะไรอย่างที่บอกนะครับของเราทำไม่ได้เกือบหมดนะครับแล้วก็ใช้ของเขาหมดครับวัสดุก็ต่างๆอันนี้รากเทียมก็มีต่างๆครับทุกแทบจะที่มีผลิตกันครับ ทันตแพทย์เฉพาะทางของเราครับในจำนวนทันตแพทย์ หนึ่งหมื่นสองพัน คนประมาณนี้ครับเรามีทันตแพทย์ที่มีความรู้ หลังปริญญาเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ สามพันห้าร้อย สี่พัน คนประมาณครับก็ โทษนะครับก็เร็วๆเดี๋ยวจะโดนครับจบมาจากต่างทั่วโลกนะครับ ตอนนี้ก็ เราทันตแพทยสภาแล้วก็ศักยภาพในการผลิตหลังปริญญาของคณะทันตแพทย์เรา เก้าคณะเนี่ยก็ ก็ดีขึ้นนะครับก็เคยมีคำเตือนจาก วิชาชีพใกล้เคียงกันจากพี่แพทย์จากทางเวชกรรมเนี่ยครับบอกให้ระวังของทันตแพทย์เนี่ยอย่าผลิตหลังปริญญามากเกินไปเดี๋ยวจะ over specialist แล้วก็จะยิ่งทำให้ ความขาดแคลน ยิ่งยิ่งมากขึ้นเพราะว่ามันก็จะไม่มีคนดูแล งานทันตกรรมทั่วไปครับแต่ถึงตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าเราก็คงอั้นไม่ได้นะครับในความพัฒนาทางวิชาการของของวิชาชีพนะครับก็คงจะ เพิ่มมากขึ้นในอนาคตครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับอย่างที่ เป็นที่ทราบกันนะครับว่าการรักษาทันตกรรมหรือว่า ความต้องการของคนเราก็ต้องการความสมบูรณ์แบบ มากขึ้นครับก็ประจวบกับ วัสดุทางทันตกรรมนะครับแล้วก็เทคโนโลยีอื่นๆประกอบด้วยที่ทำให้การ รักษาในช่องปากเนี่ยมันนอกจากจะแก้ไขพยาธิสภาพแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ดูดีขึ้นด้วยก็เลย เป็นที่ ต้องการความการรักษามากยิ่งขึ้นครับเนี่ยก็ ครับ จะเห็นได้ว่าเดิมเนี่ยก็อุดฟันหรือว่าครอบฟันด้วยวัสดุที่ แข็งแรงเดี๋ยวนี้วัสดุทำดีขึ้นครับก็ทำ แข็งแรงพอที่จะทนทานรับแรงบดเคี้ยวได้ในเวลาเดียวกันก็ทำให้มี รูปลักษณ์หรือสีเหมือนกับของธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นอย่างนี้ครับครับ ก็ ต่างจังหวัดครับอันนี้ก็เป็นคลินิกทันตกรรมของต่างจังหวัดนะครับก็มีเนี่ยครับอย่างอาจารย์ประภาได้บอกนะครับบางแห่งเนี่ยมี ที่พักหลังคลินิกให้ด้วยเลยครับเพราะว่าก็จะมี ชาวต่างชาตินะครับเขาก็มาทำฟันซึ่งส่วนใหญ่ชาวต่างชาติที่มาทำทำฟันในประเทศไทยนี่ก็จะมีประสบการณ์ทำฟันมาแล้วนะฮะแล้วก็มาแก้ไขครับทีนี้การแก้ไขเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการทำฟันเทียมพอทำไปแล้วเนี่ยก็จะต้องมีระยะเวลาที่รอก็จะพัก แล้วก็ไปเที่ยวเที่ยวสักห้าวันเจ็ดวันกลับมาแล้วก็มาใส่ครับแล้วก็อาจจะเที่ยวอีกสักวันสองวันเพื่อจะรอรีเช็คนะฮะ แล้วก็กลับไปเนี่ยครับจะมีแต่ของถ้าเผื่อติดต่อทางต่างชาติสิ่งหนึ่งที่เขากังวลมากคือเรื่องราคาจะต้องไม่หลอกลวงเขาหรือไม่เป็น double price นะฮะก็จะต้องมีบอกก่อนครับ มีบอกราคาญี่ปุ่นเยอรมันอะไรมีหมดนะแล้วก็ ของ ทันตกรรมเราก็จะมีปัญหาอย่างนี้อีกครับก็คือแลบของเราอันนี้คือแลบแลบทำฟันเทียม ทำฟันเทียมนะครับก็เนี่ยครับ ปัจจุบันบางแห่งแลบของเราเนี่ยสำหรับที่แห่งเนี้ยก็เขาส่งออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะส่งออกต่างประเทศนะฮะ ทำปีหนึ่งมีกำลังผลิตประมาณล้านชิ้นเนี่ยส่งออก หกแสน กว่าชิ้นฮะ ครับ ก็เนี่ยครับคืออันนี้คือการออกแบบครับ ตัวตัวนี้นี่หลายล้านนะครับแล้วก็รับนี่ครับ ก็อย่างที่ เป็นที่รับรู้กันนะครับ handcraft ฝีมือของคนไทยแล้วก็ดีครับ จะมีทันตแพทย์ต่างชาติฮะเขาเข้ามาเนี่ยครับจะมีคนต่างชาติอันนี้เป็น technician นะเขาจะต้องมาร่วมด้วยเพราะว่าทันตแพทย์ต่างชาติที่เขาสั่งเขาสั่งทำฟันเทียมมาเนี่ย หลายประเทศเขาจะมี กฎหมายบังคับว่า ชิ้นฟันเทียมที่จะไปใส่ในช่องปากคนได้เนี่ยจะไม่ใช่อยู่ในความรับผิดชอบของทันตแพทย์แต่เพียงผู้เดียว technician จะต้องมีลายเซ็นด้วยว่าวัสดุ หรือฟันเทียมที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยได้ทำมาจากวัสดุที่ ได้รับการ ขึ้นทะเบียนนะก็เพราะฉะนั้นส่งไปประเทศไหนก็จะต้องมี ถ้าเผื่อประเทศนั้นมีมีกฎหมายนี้อยู่เนี่ยก็จะต้องมีเนี่ยครับเขาก็จะต้องมาร่วมมาร่วมทุนด้วยครับอันนี้คือคือฟันเทียมนะครับแล้วก็เนี่ยครับ คน ผู้มามารับบริการของเราก็ส่วนใหญ่จะเป็น เนี่ยครับเขาก็จะมีโต้ตอบกันอันนี้ก็เป็นคำ compliment มาบอกกันจากออสเตรเลียจากฮาวายจาก ยู เค จากนิวซีแลนด์ออสเตรเลียมีหมดครับ ส่วนใหญ่ครับแต่ก็ตัวเลขพวกนี้เนี่ยเราก็ ทางสภาเราก็ไม่ได้รับรู้นะครับก็ถือว่าก็เป็นเรื่องที่เขาติดต่อส่วนตัวกันไปแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีเว็บไซต์เขาจะติดต่อกันก่อนนัดหมายกันก่อนครับจะไปคลินิกไหนไป ดูที่ไหนแล้วก็จะติดต่อกันเองอย่างของนิวซีแลนด์ที่ไครสต์เชิร์ชเนี่ยก็อดีตนายกเทศมนตรีของเขาเนี่ย มีประสบการณ์ทำฟันกับเรากับกับทันตแพทย์ไทยก็เป็นพรีเซนเตอร์อย่างดีครับช่วงช่วงนี้ก็คนไข้นิวซีแลนด์มากขึ้น <laughs> จะฟังจากจากข้อมูลที่เล่ามาสู่กันฟังนะครับ ครับ ก็ นี่คือส่วนของ สถานะของทันตแพทย์เราครับ ก็ ในส่วนของ อาเซียนครับ โหมดสี่เนี่ย จริงๆ ซี ซี เอส นะซึ่งอยู่ภายใต้ ความรับผิดชอบของกระทรวงพาณิชย์นะครับเขาก็มีการประชุมมาแล้วหกสิบเก้าครั้งครับ ของ ทันตแพทย์เนี่ย ซี ซี เอส Service ของทันตแพทย์เนี่ยเราได้ไปร่วมประชุมกับ ทันตแพทย์อาเซียนหกครั้งเองครับ กำลังจะมีการประชุมครั้งที่เจ็ดนะ แต่ เอ็ม อาร์ เอ หลังจากการประชุมไปแล้วสี่ครั้งเนี่ยเรา ทันตแพทย์เราลงนามใน เอ็ม อาร์ เอ ได้นะครับข้อตกลงร่วมครับ ในข้อตกลงร่วมเนี่ยก็ก็มีครับยอมรับกันว่า เราจะ Facilitate to free flow คือจะเอื้อนะครับที่จะภายใต้กรอบใหญ่ของ เอ อี ซี เนี่ยก็คือเราก็ตกมีข้อตกลงว่าจะลดละเลิกนะระเบียบที่เป็นข้อจำกัดในการเคลื่อนย้ายคนนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องขอออกตัวแล้วก็พูด โทษเสียงผมไม่ดังแต่อยากจะพูดเพื่อจะให้ดังๆกันต่อไปนะครับว่าว่าภายใต้กรอบของอาเซียนเนี่ยเราจะใช้คำที่ไม่ครบถ้วนนะเราจะพูดถึง free flow free flow อยู่เรื่อย เคลื่อนย้ายเสรีแต่ในขณะที่คำเต็มที่ได้บันทึกไว้คือ facilitate to free flow คือจะเอื้อเพื่อที่จะให้มีการเคลื่อนย้ายระหว่างกัน แต่การ facilitate นั้นก็จะต้องดูลงลึกให้ เป็นเฉพาะรายไป สำหรับของ ทันตแพทย์ครับ ในรายละเอียดเราต้องยอมรับนะครับว่าในสิบประเทศอาเซียนเราศักยภาพของทันตแพทย์ไทยก็อย่างที่ผมผมได้นำเสนอไปบ้างแล้วเราเรียนในสิบประเทศเราเนี่ยของทันตแพทย์ไทยเราเนี่ยมีหลักสูตรที่หลากหลายโดยรวมเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะ กลุ่มที่ใช้หลักสูตรโครงสร้างของสหรัฐอเมริกานะจะเป็น หลักสูตรที่ใช้เวลาเรียนหกปีครับซึ่งประเทศไทยเราอยู่ในนั้นครับกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นอยู่ในเครือจักรภพนะจะใช้ โครงสร้างหลักสูตรของอังกฤษนะจะเรียนห้าปี ครับ แล้วก็ในกลุ่มของเราสิบประเทศเนี่ย ก็จะ มี การควบคุมวิชาชีพนะ จาก โครงสร้างที่เป็นลักษณะ สภา สามประเทศครับคือ ไทย สิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียนอกนั้นอีกเจ็ดประเทศเนี่ยคุมควบคุมการประกอบวิชาชีพโดยรัฐนะอาจจะเป็นชื่อแตกต่างกันจะเป็นโดยกระทรวงสาธารณสุขหรือจะเป็นคณะกรรมการซึ่งซึ่งก็เป็น ส่วนราชการเป็นหลักนะครับ ก็ ก็แตกต่างกันครับแล้วก็ในสิบประเทศของเรา การขึ้นทะเบียนและการประกอบวิชาชีพก็แตกต่างกันอีกครับหลายประเทศยังไม่มีการสอบใบประกอบวิชาชีพจบมาแล้ว ทำงานได้เลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็จะเป็นลงในรายละเอียดเราก็จะมีข้อที่ตกลง ต่อไปครับว่าไอ้การ facilitate to free flow เนี่ยเป็นภายใต้ร่มใหญ่แต่ในรายละเอียดเนี่ยเราจะไม่ก้าวล่วง กฎข้อบังคับภายในประเทศนั้นๆครับเช่นของไทยของประเทศไทยเรามีการสอบขึ้นทะเบียนเพื่อที่สอบใบประกอบวิชาชีพครับ ถ้าใครจะเข้ามา ทำงานในประเทศไทยก็จะต้องสอบใบประกอบวิชาชีพเช่นกันครับและเงื่อนไขคุณสมบัติอย่างที่เรียนแล้วนะครับว่าเนื่องจากว่ามีโครงสร้าง หลักสูตรเนี่ยเรียนห้าปีบ้างหกปีบ้าง ก็จะมีเงื่อนไขคุณสมบัติผู้ที่จะขอสอบขึ้นทะเบียนได้ด้วยครับไม่ใช่ว่าผมสมมุติผมไปเรียนจบมาจากโทษนะคือ ขอไม่เอ่ยชื่อคือต้องยอมรับนะครับว่าในเราไม่ก้าวล่วงประเทศเพื่อนบ้านกันว่าเขาไม่มีมาตรฐานหรือเขามาตรฐานต่ำกว่าเราไม่ใช่นะครับมาตรฐานต่างคนต่างมาตรฐานไม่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 ก้าวล่วงกันแต่ถ้าจะมาทำงานในประเทศเอาตีซะว่าประเทศไทยเราคุณจะต้องมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดครับเกณฑ์ที่เรากำหนดณขณะนี้ก็คือว่า ได้รับ ปริญญาเป็นทันตแพทย์ครับได้รับใบอนุญาตถ้าเขามีนะครับในประเทศนั้นๆในประเทศ host country ในประเทศ เจ้าของของตัวแหละนะแล้วก็ต้องมีประสบการณ์การทำงานห้าปีฮะ เพราะไม่งั้นมันก็จะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันผมไอเรียน ห้าปีจบมาปุ๊บเข้ามา <laughs> กลายเป็นว่าผมเลยมีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่ากับคนไทยที่เรียนหกปีนี่เป็นต้นนะคือต้องมีประสบการณ์ การทำงานห้าปีแล้วก็ไม่เคยถูกลงโทษทางจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงครับก็จะมีการตรวจสอบ ใบปลอดคดี ระหว่างกันในอนาคต ครับ ก็คือโดยรวมก็คือจะต้องไม่ลดหรือยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงสิทธิแล้วก็เงื่อนไขในประเทศนั้นๆครับอันนี้คือข้อตกลงในรายละเอียดของของ ทันตแพทย์ครับ เรากำลังมีการพูดคุยกันครับครับจากจากคำถามที่ว่าในอนาคตเราจะมีอาเซียน license ของใบประกอบวิชาชีพของทันตแพทย์อาเซียน เหมือน กับ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีใบขับขี่อาเซียนละนะครับได้หรือไม่ ก็จากโครงสร้างที่โครงสร้างหลักสูตรแล้วก็ ศักยภาพสถาบันที่แตกต่างกันเราต้องยอมรับอีกนะครับว่าการเรียนในวิชาชีพการเรียนการสอนในวิชาชีพที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมันจะต้องมีทั้งความรู้แล้วก็ทักษะก็คือมีมีการทำกับคนจริงด้วยครับ เพราะฉะนั้นจะดูแต่โครงสร้างหลักสูตรอย่างเดียวก็ไม่ได้จะต้องดูสถาบันประกอบด้วยว่าสถาบันนั้นเนี่ยได้มีการจัดการเรียนการสอนที่ อยู่ในเกณฑ์ที่เรายอมรับได้ไหม ปัจจุบันนี้ของทันตแพทยสภาไทยเรา ยอมรับที่ ขึ้นคลินิกเนี่ยจะต้องมีอาจารย์ต่อนักศึกษาไม่น้อยกว่าหนึ่งต่อสี่ครับคืออาจารย์หนึ่งคนคุมนักศึกษาได้สี่คนนะฮะเพราะฉะนั้น หลายประเทศนะเพื่อนบ้านเราก็โครงสร้างหลักสูตรและก็สถาบันเนี่ยคณะทันตแพทย์ไทยเราไปร่วมที่จะ ช่วยพัฒนาเขานะครับ หลักสูตรเนี่ยลอกกันไปแต่พอถึงการขั้นตอนการรับนักศึกษาเนื่องจากว่าข้อจำกัด ใน หลายๆด้านของเพื่อนเรา แทนที่คณะนี้มีศักยภาพจะเปิดการเรียนการสอนได้สามสิบคน ท่านท่านรับเข้าไปแปดสิบคนอย่างเงี้ย <laughs> ครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการตรวจตรวจแล้วก็สอบเข้มครับปัจจุบันนี้ข้อตกลงท้ายสุดก็คือว่า ในอนาคตเราก็คือทันตแพทย์อาเซียนอาจจะมี ใบประกอบวิชาชีพ ของทันตแพทย์อาเซียนก็ได้ครับแต่การจะทำอย่างนั้นได้ตอนนี้เราเริ่มที่จะมีข้อเริ่มที่ตั้งคำถามกันไว้ครับว่าเอ๊ะเราจะมาร่วมกันทำ competency ทันตแพทย์อาเซียน กันดีหรือไม่ครับก็ทุกคนบอกว่าดีหมดฮะเพราะว่าจะต้องทำ กำหนดศักยภาพของทันตแพทย์อาเซียนก่อนเพื่อที่จะไป เอาไปทำหลักสูตรครับถ้าเผื่ออย่างนี้ไปเป็นขั้นตอนนะครับเมื่อถ้าเผื่อเรามี competency ของทันตแพทย์อาเซียนมีหลักสูตร ของ ของอาเซียนครับแล้วก็สถาบันอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่สภาวิชาชีพหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นทะเบียนประกอบวิชาชีพทั้งหมดยอมรับเนี่ยมันก็จะก้าวสู่ ใบประกอบวิชาชีพทันตแพทย์อาเซียนได้ในอนาคตถึงตอนนั้นเนี่ยมัน free flow อาจจะเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นณขณะนี้ก็คือ facilitate ครับก็คือเอื้อที่จะไปสู่ตรงจุดนั้นครับ โดย โดยรวมครับก็ ในหัวข้อเจาะลึกรายละเอียดข้อตกลง ยอมรับร่วมเนี่ยก็คือสิ่งนี้ครับ มุมมองหนึ่งในของว่าทันตแพทย์สภาไทยได้ได้เตรียมความพร้อม ทันตแพทย์เราที่จะให้ก้าวสู่สังคมอาเซียนหรือยัง ผมว่าคณะทันตแพทย์ ทั้งเก้าคณะที่มีส่วนรับผิดชอบในการผลิตทันตแพทย์นะครับตระหนักเรื่องนี้ดีอยู่แล้วแล้วก็ศักยภาพที่ผมได้แสดงโดยภาพให้เห็นเนี่ยก็คงจะ ทำให้พวกเรามองเห็นภาพตรงกันได้นะครับว่าเราก็พร้อมที่จะมีเพื่อนหรือเข้าสู่สังคมที่มีประชากรหกร้อยล้านคนได้แต่ก็มีครับ อาจจะดูว่าเป็นเรื่องไกลตัวเพราะว่าด้วยสังคมด้วย วัฒนธรรมของคนไทยเราไม่ค่อยจะทิ้งถิ่น <laughs> แล้วก็ก็ไม่ค่อยจะไป อยากที่จะไปทำงานประเทศประเทศอื่นนะโดยเฉพาะยิ่งอาเซียนถ้าเปิดไปก็คงอยากไปไกลๆเลย <laughs> เพราะฉะนั้นก็ก็ไม่น่าแปลกใจนะก็เมื่อเร็วๆนี้ก็จะมีท่านคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แล้วก็เปิดเผยผลสำรวจของของท่านนะฮะต่อสื่อก็ปรากฏว่าบอกว่าทันตแพทย์ไทยเข้าใจ เอ อี ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่เห็นประโยชน์ครับ ท่านก็ไม่บอก N มาด้วยนะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไงบอกแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นประโยชน์ ก็เดี๋ยวต้องถามอาจารย์อัชราแล้วว่า <laughs> สนใจจะไปลงทุนข้ามชาติหรือยังครับ <laughs> ครับแล้วก็มีในคำคำสำรวจนะครับบอกว่า นอกจากทันตแพทย์ไทยไม่เห็นประโยชน์แล้วเนี่ยยังห่วงนะว่าทันตแพทย์ต่างชาตินะจะไปใช้สัญชาติ จะโอนสัญชาติมาใช้สัญชาติประเทศอาเซียน แล้วก็เพื่อจะใช้สิทธิ์มาทำงานในประเทศไทยฮะ ก็ เป็นความเห็นแตกต่างกันได้นะครับ ก็เป็นความเห็นหลากหลาย แต่อาจจะจินตนาการกว้างไกลนะ ก็ แต่สำหรับทันตแพทย์ต่างประเทศครับที่สนใจมาทำงานในประเทศไทยก็มีครับ แต่ก็ไม่มากครับ ปัจจุบันนี้มีทันตแพทย์ ต่างชาติที่สอบได้มาประกอบวิชาชีพในประเทศไทย แล้วก็ทำงานในประเทศไทยเนี่ยน้อยมากครับ เร็วๆนี้ก็เพิ่งมีคนหนึ่ง แต่นับเป็นจำนวนน้อยนะ คือเป็นจำนวนสิบอะนะฮะ เป็นเชื้อชาติเยอรมันนะ แล้วก็ใช้เวลาสอบสองปีสอบได้นะ ของเรายังสอบภาษาไทยอยู่นะ แต่เขามีปัญญาคนไทยฮะ เพราะฉะนั้น drive ในการสอบเลยสูง <laughs> เร็วๆนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับก็มีทันตแพทย์อเมริกันฮะประกอบวิชาชีพอยู่ในอเมริกาประสบการณ์ทำงาน สิบสอง ปี บอกว่าเบื่ออยากจะมาทำงานในเมืองไทย เขาก็ได้ให้เงื่อนไขกติกาไปครับว่าจะต้องสอบยังไงยังไงมีกี่ part สอบข้อเขียนสอง part วิทยาศาสตร์หนึ่งวิทยาศาสตร์หนึ่ง part วิทยาศาสตร์คลินิกหนึ่ง part แล้วก็สอบปฏิบัติหนึ่ง part แล้วก็เหนืออื่นใดก็คือต้องสอบภาษาไทยครับก็พูดคุยกันครับ เขาก็บอกว่าแฟร์ดี ก็โอเคเหมือนกับของประเทศเขา เพราะว่าคุณไปเมืองผมคุณก็ต้องสอบอย่างคุณก็ต้องสอบภาษาผมครับ ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะมีแรงขับสูงที่จะมาสอบอีกหรือเปล่า <laughs> ครับ ณขณะนี้ครับความเคลื่อนไหวในของของทันตแพทย์อาเซียนเราก็ได้ดำเนินการตาม เอ็ม อาร์ เอ ที่ตกลงกัน แล้วก็ภายใต้กรอบ เอ อี ซี Blueprint ครับ เอ่อเราได้ facilitate โดยโดยเป็นข้อตกลงร่วมว่าจะ ลง ข้อกฎหมายข้อบังคับระเบียบ ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายเข้ามาทำงานในประเทศ ประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับโดยแปลเป็นภาษาอังกฤษครับ และเพื่อที่ผู้ที่อยากจะทำงานข้ามชาติจะได้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ ของแต่ละประเทศนั้นๆ แล้วก็จะได้ มีความ คล่องตัวโดยที่ไม่ต้องไปเปิดกฎระเบียบไม่ต้องไปติดต่อหลายที่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงแรงงานหรือว่าทันตแพทยสภาเราจะรวบรวมไว้หมดครับแล้วตอนนี้เนี่ยให้ลงในเว็บไซต์ของ แต่ละคนกันครับก็ ในอนาคตเราอาจจะ กำลังเกียร์สู่สู่ที่จะเป็นเว็บไซต์ของของทันตแพทย์อาเซียนเลย แต่ณขณะนี้นี่คือข้อตกลงคือให้ลงของใครของเขาก่อนนะครับ แล้วเข้าไปดูกันครับ ซึ่งของไทยเราก็ได้ดำเนินการแล้วครับ แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ก็ต้องขอบคุณท่านอยู่ในที่นี้ด้วยนะครับ ก็จริงๆเนี่ยการแปลภาษาอังกฤษเนี่ยก็ค่าแปลก็สูงนะครับ ซึ่งถ้าเผื่อโทษไม่รู้ท่านติดต่อตรงกับกระทรวงพาณิชย์เผื่อถ้าเผื่อผมทำทำภายใต้กรอบกระทรวงพาณิชย์เนี่ยกลายเป็นว่าณขณะนี้ไม่ว่าจะการประชุมหรือการแปลเนี่ยก็ต้องใช้เงินของสภาวิชาชีพนะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อการ drive ที่จะให้เกิดขึ้นจริงฮะมันน่าจะแกรนมาจากกระทรวงพาณิชย์ แต่ของทันตแพทยสภายังโชคดีฮะที่ว่าเราได้คำแปลนี้มันจะต้องแปลโดยที่ ผู้ได้รับอนุญาตการแปลตามที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ ของทันตแพทยสภาเราโชคดีที่ ได้รับความอนุเคราะห์จาก ลูกอาจารย์สุรสิทธิ์ฮะอดีตคณบดีคณะทันตแพทย์จุฬา ลูกท่าน จบกฎหมายเนี่ยก็กรุณาแปลให้ <laughs> ครับก็เราเสร็จแล้วครับแล้วกำลังลงแล้วก็ลงในใน เว็บไซต์ของทันตแพทยสภาเราก็กำหนดที่จะพบกันเดือนหน้าก็ต่างคนต่างจะต้องเอามาแสดงกันครับว่าได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับในส่วนของ เงื่อนไขที่จะดำเนินการกันต่อไปครับ